วงนี้น้ำเลิกบ่เนี่ย
ใช่ครับ
เลิกบ่เนี่ย
เลิกครับน้ำเลยครับนอกจากเรื่องสีเรื่องหามันจะบ่เลิกต้องเป็นหาดใต้ครับ
ตรงนี้เป็นหาดทรายวะปกติที่มา
หาดใต้ครับ
ที่หาดใต้จะเป็นยังไงครับ
ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยอ่ะ
โดดแม่งเลย
ลึกไหม เขาหย่อนลงเห็นไหม
ใกล้เกาะก็ไม่
น่าเล่น ร้อน เอ้า ใส่ไม่ไหว
น้ำแดงมันจะม่วนดูครับเพราะว่า
เรามาถึงแล้วนะครับ เกาะแก่งกลางแม่น้ำโขง
พ่อสำรวจที่ตรงนี้ ใช่ไหม
ตั้งเสากลางผูกเปเลยครับเป เป็นไฟชีส กลางไฟชีสแล้วก็เกาะกลางเลย
เรามาถึงแล้วนะครับ
ร้อนมากเลย
นี่ไง ยืมพี่เขาก่อน ไม่แล้วก็ปักแค่นี้ แค่มัด
ร้อน
ไม่ดังครับ
test ดิ test ดิเป็นไง test ดิ test ดิ
เราจะ
เรามาอาบแดดกันบ่นี่พี่น้องเอ้ย มาอาบแดดเด้อ
โอ้ยชิลมาก
ร้อน เอากลางแล้วเอาเปพี่อุ๋ย เป็นหลังคา
โดนไปแล้วมันหายไปเลยเนี่ยมัดดิ
ติดเกาะค่ะ ไม่รู้ชอบหมวกพี่หนึ่งจังเลยอ่ะ
คิดเอาดิเล่นไม่เล่นธรรมดามาเล่นกลางน้ำโขงเลย
เดี๋ยว เอาหมูมาอาบแดด เอาหมูมาอาบแดด
จะได้กินหมูแดดเดียวแล้วค่ะ
โอ้ ไม่เปิดเผยตัวตนน่ะ
พี่หนูชอบหมวกมาก
ไม่ผลิตเองอ่ะเดี๋ยว ดูจมูกดูปากดูตา